การฟอกเงินเกิดขึ้นจริงๆเลยก็คือได้ทราบตั้งแต่เมื่อคืนแต่ว่ายังไม่ได้ทราบแบบแน่นอนถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะเหมือนตอนที่จริงๆในตารางก็คือน้องมีไลฟ์ Live กับทีมหยดฝนกลิ่นสนิทมานะคะแล้วก็มีการได้ทักไปถามไปว่าแบบว่าเอ๊ะตอนนี้น้องอยู่ไหนหนะหรืออะไรเงี้ยซึ่ง ก็มี AR ที่ได้ทราบแล้วก็คือพี่เตา๋ากับพี่แวนอะไรย่างเงี้ยค่ะว่าตอนนี้น้องแบบว่าเหมือนติดภารกิจอยู่กับทางออสอ놀อ,อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็เอา้ามีประเด็นเรื่องอะไรก็เลยได้มีการทักไปถามว่าแบบเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งน้องก็บอกว่ายังพูดอะไรไม่ได้เหมือนกับว่าจะต้องรอผู้การสรุปหรืออะไรสักอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบว่าโอเคกันก็รอให้น้องเป็นคนแบบว่า สรุปเรื่องที่เกิดขึ้นพอเราไลฟ์เป็นเสร็จแล้วเสร็จกันไปประมาณ1-2ชั่วโมงแต่ก็ยังเอ๊ะก็ยังยังเงียบไปก็ยังไม่มีใครติดต่อได้ใช่ก็มีพี่แวนกับพี่เต๋าที่จะพอติดต่อได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะซึ่งตัวเราเองเราก็ไม่สบายใจว่าแบบอยากอยากด้วยความเป็นห่วงก็เลยอยากรู้ว่าแบบว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็รอกันไปจนถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองอะไรเงี้ยก็มีได้ถามกับน้องน้องหน่วยที่เป็นเลขาของเขาว่าแบบเออมีเรื่องอะไรให้เราช่วยไหมว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงลองบอกได้นะเพราะว่ากลัวว่าแบบไม่มีตรงที่น้องอยู่กลัวว่าไม่มีผู้ใหญ่หรือว่าไม่มีใครอยู่ด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าตัวน้องเขาเองเขาก็น่าจะตื่นเต้นอยู่ด้วยนะเหตุการณ์ตรงนั้นอาจจะตกใจอะไรเงี้ยตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่อะไรอะไรมากอะไรเงี้ยค่ะ จนใกล้ๆจะเช้าก็รู้สึกว่าเหมือนช่วงเวลาเท่าที่ทราบคือที่พี่แหวนเล่าให้ฟังอะไรเงี้ยค่ะก็ช่วงเวลาตีสี่น้องก็ไปทางสอนอแล้วก็ได้ลงบันทึกประจําวันเรื่องเรียบร้อยแล้วว่าสรุปก็คือเหมือนน้องเองก็ไม่ได้ไม่ได,ไได้ไม่ได้แจ้งกับเราแบบโดยตรงตั้งแต่แรกด้วยความที่ท,ท,ที่กลัวด้วยแล้วก็ตอนนั้นก็คือเหมือนกับนิชาชีพในสายเนี่ยน่าจะ มีการพูดกันข่มขู่กันเกิดขึ้นว่าไม่ให้พูดเรื่องว่างเรื่องจริงว่าอยู่ที่ไหนหรือตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเบื้องต้นก็คือน้องปลอดภัยดีตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อคืนก็ยังไม่ได้มีการออประทะกับอะไรเพียงแต่ว่ามีฉาชีพให้วิดีโอคอเพื่อที่จะไม่ให้ติดต่อกับผู้อื่นหรือว่าไม่ให้พูดคุยกับใครอะไรเงี้ยเหมือนมีการคุยกับน้องน้องก็จะบอกว่าเป็นตำรวจออไฟเบอร์ก็กลัวเขาเจาะข้อมูลว่า ว่าคุยกับใครอะไรอยู่ตรงไหนน้องก็ส่งมาแล้วก็ลบหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือตัวน้องเองน้องก็กลัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่าจะตื่นเต้นแล้วก็ทําอะไรไม่ถูกอะไรเงี้ยทางเราก็เลยรู้สึกยิ่งยิ่งตอนนั้นก็ยิ่งเป็นห่วงขึ้นไปใหญ่ด้วยความที่เราไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนทําอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะภาพโดยรวมก็น่าจะออกมาเป็นตามที่ทุกคนได้เห็นก็คือเป็นมิจฉาชีพที่มีการหลอกให้โอนเงินไปทั้งหมด3ครั้งด้วยการเป็นจำนวนเงิน4ล้านบาทใช่ค่ะ สนนาอ่ตี้ไ้ไดคุยกััับบบบเเเลลขขขาาาาาารรออกกว่ิตย้ง,ง,าามมง็มีได้โทรไปตอนเช้าที่ได้ทราบเหมือนข้อสรุปจริงๆอะไรเงรี้ยค่ะตัวหนูเองหนูก็แบบไม่กล้าไปเล่งเพราะคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะได้ทราบเกือบๆเท่าๆกันก็ยังไม่ถึงตอนนี้ยังไม่ได้นอนเลยเหมือนกันเลยค่ะเพราะว่าเหมือนน,นุน่งจะได้กลับค่ะผู้ชมจะได้กลับไปพักตอนช่วงเวลาเกือบๆตีห้ากะแสดงว่าระหว่างเรื่อคืนไปเราก็รอว่า กราเขาจะงไงวเป็นหวอว่าเราใช่คือเราทาอะไรไม่ได้นอกจากรอเขาติดต่อกลับมาว่าว่าว่าอยู่ตรงไหนส่วนตัวเหมือนน้องอ่ะจะตอบตอบฟ้าสิ้นสุดแค่ช่วงช่วงเวลาที่เราเสร็จสิ้นภารกิจตอนไลฟ์เราก็เลยแต่ว่าจะได้มีการคุยกับทางเลขาเขากับทางพี่แวนอะไรเงี้ยค่ะเป็นเป็นเป็นระยะเป็นระยะว่าน้องเอ่ออยู่ตรงเอ่อทำอะไรอยู่อยู่ในกระบวนการไหนเขามีการให้หนูแบบว่าใส บอกนามสกุลเลขบัญชีรหัสอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เหมือนบ,บ,บอก,บอก,กว่าเาเริ่มมีจาก่่มาจากไหนถ้าไหนคนมอว่าตั้งสี่ล้านบาทคือเริ่มมาจากธีไหนเหมือนนะ่าจะเป็นการหลอกล่อว่าเป็นการอาฟอกเงินใดๆประมาณนั้นเหมือนว่ามีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีการฟอกเงินเกิดขึ้นในการคล้ายๆก็ว่าเปิดบัญชีม้าอะไรประมาณนั้นแหละคะ่ะใช่ส่วนตัวน้องหนูก็ อาจจะต้องรอให้น้องมาอธิบายส,ส่วนส่วนลึกจริงๆว่าในการพูดคุยหรือว่าในการเจราจาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เท่าที่ทราบตอนนี้ก็เหมือนได้พักผ่อนอยู่แล้วก็มี AR ของทางองค์กรดูแลน้องอยู่อะคะ่ะแสดงว่าพี่ฟ้าก็ไม่ได้ไนอนเลยตั้งแต่คุยกับน้องแล้วเพิง่งขนได้ข่าวเรื่องนใหม่ที่ตองสีห้าใช่ใช่ก็พยายามติดต่อคุยกับพี่แวนก็คือเดากันไปต่างๆนานาว่าเรื่องนี้นหรือเปล่า เรื่องนั้นหรือเปล่าเพราะเพราะว่าไม่มีใครรู้่ชัดเลยว่าว่ามันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คุยกันตลอดทั้งคืนกับกับทางพี่แวนกับทาง AR <ม>ยอะไรเงี้ยว่าหนูว่าเดาไปนู่นเดาไปนี่เดาไปนัน่นเอ้ยมันจะใช่นี้ไหมหรืออันนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าเท่าที่ทราบก็คือน้องปลอดภัยดีใช่ค่ะปลอดภัยดีไม่มีอะไรเท่าที่ทราบเหมือนเขาก็อยู่ฟิลิปปินส์เนาะน่าจะช่วงนี้น่าจะมีเรื่องให้ให,ให,ให้ให้เครียดเยอะหลายเรื่องหลายราวอะไรเ,เงี้ย ก็คิดว่าน่าจะเสร็จสับภารกิจของเขาเสร็จแล้ว <Ald> ก <ous ine heart> ็น่าจะรีบกลับมาก็ดูก็เป็นห่วงแหละค่ะคิดว่าแกเป็นห่วงทุกคนในองค์กรอยู่แล้วถ้าเกิดเรื่องอะไรอย่นี้โดยเฉพาะเรื่องนี้คิดว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่ทางบอสเองหรือว่าตัวชาร์ลอตเองอาจจะมาแถลงข่าวอีกทีหนึ่งก็ได้ถึงรายละเอียดเพราะว่าน่าจะมีคนอยากทราบไว้เป็นอุทาหรณ์ด้วยไม่ไม่ให้เกิดขึ้นกับทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ฟามสื่อหือว่าขนาด มีชื่อเย็นโดนหนูเคย,ยหนูเคยโดนโทรมาเป็นตำรวจเลยค่ะแล้วเขาก็บอกว่าใช่คุณนิงฟ้าไหมคะอบอกว่าเรามีเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยกับคดีชอบโกงโอฟอกเงินอะไรเงี้ยค่ะซึ่งตัวเราเนี่ยก็เลยแวบแรกเลยก็คือต้องตั้งสติก่อนอ,อะไรเงี้ยเราก็เลยถามเพราะว่าชื่ออะไรทําหน้าที่อะไรอยู่ที่สอนอไหนก็ถามประมาณ3รอบจนเขาก็เริ่มหุดหงิดแล้ว แต่ว่าสามรอบนี่ือตอบไม่ตรงกันก็เลยตัดสินใจตอนแรกว่าจะตัดสายแต่ว่าเคยมีประสบการณ์กับการที่พอตัดแล้วเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเบอร์เบอร์ใหม่โทรมาเรื่อยๆโทรมาเรื่อยๆซึ่งก็เลยให้พี่สันคุยว่าให้พี่สันพี่สันคุยพี่สันก็บอกว่า้คุณพี่อะไรเงี้ยก็ตามภาษาเขาอะไรเงี้ยก็บอกว่าอุ้ยเสียงคุณพี่หล่อเนาะอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนแบบแอบหัวเราะแล้วเราก็ได้ยินเสียงเขาหัวราะอะไรเงี้ยก็เลยอ้า ทำไมหัวล้อแล้วหนูไม่โอเคนะพี่หัวล้อทําไมอะไรเงี้ยแล้วเขาก็พูดคําหยาบแ้วก็ตัดสายไปหลังจากนั้นก็ไม่โทรมาอีกเลยใช่่า,าคิดมากไม่จําเป็นจะต้องเป็นคนดังคนธรรมดาทุกคนมีสิทธิ์โดนได้หมดหนูว่ามันอยู่ในเหตุการณ์นั้นๆบางคนตื่นตระหนกหรือบางทีถ้าเรา,เาไม่ต้องมันต้องใจเย็นๆจริงๆกับเรื่องที่เกิดขึ้นก็อยากจะเป็นอุทารหอให้กับทุกคนว่าจริงๆหลักการทํางานของตํารวจเนี่ยเวลาที่เขา ถ้าหากว่าเรากระทาความผิดจริงๆแล้วเป็นผู้ต้องสงสัยจริงๆเนี่ยอย่างมากคือโทรเพื่อที่จะมาเรียกเราไปสอบถามที่สถานีจะไม่มีการสอบถามข้อมูลเชิงลึกหรืออะไรเงี้ยผ่านทางออนไลน์แน่นอนอยากให้ทุกคนรับทราบตรงนี้ไว้แต่ว่าถ้าหากว่าเราไม่สบายใจจริงๆก็สามารถที่จะสอบถามเขาก็ได้ว่าโทรมาจากสถานีไหนแล้วเราค่อยเช็คกับสถานีนั้นๆว่าเรามีเหตุเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรเงี้ยค่ะซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องรีบร้อนค่อยๆใจเย็นๆอะไรเงี้ยมัน มันปราบปรามไม่ได้อยู่แล้วอ่ะมันแล้วมันตามตัวยากมากๆเลยมันเกิดขึ้นเยอะมากๆด้วยในช่วงนี้ก็อยากให้ทุกคนระวังกันเหมือนเมื่อไม่นานนี้ประมาณสามชั่วโมงที่แล้วเพิ่งมีเพื่อนที่โพสต์ว่าเข้าไปกดลิงก์อะไรไม่รู้ที่เหมือนส่งเข้ามาในข้อความไม่รู้ตัวกดไปก็โดนดึงเงินไปสองแสนบาทใช่ใช่<ว>ใช่ มันมันมันเยอะมากจริงๆค่ะก็อยากให้ทุกคนคือด่านแรกก็ต้องระวังจากตัวเราเองก่อนเลยพนังพี่พาต้องระวังตัวไหมเพราะคนรอบข้างเพื่อนเราน้อที่สนิทก็โดนไปติดติดกันอย่างเงี้ยหลังหลังมาหนูแคบจะไม่รับเบอร์แปลกเลยใช่ <laughs> <laughs> หนูจะไม่รับเบอร์แปลกเลยคิดว่าถ้าติดต่องานก็คือให้ผ่านทางเบอร์ของทางทางกองไปเลยอะไรเงี้ยหลังหลังก็เริ่มที่จะไม่รับเพราะว่าบางทีการพูดคุยก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเพ้อออาจจะดึงเสียงเราไป จัดแปลงหรือไปอะไรอย่างงี้ก็อันตรายตอนนี้อันตรายรอบด้านนะคะอเห็นเสียงว่าหลายตัวนี้ไปเหยียบที่จะงหวัดกับกจับจับจับมาว่าหลายคนก็จะตีความไปว่าใช่ก็ก็ต้องรอดูอาจจะด้วยความที่น้องยังตื่นตระหนกตื่นตนกด้วยใช่เราเราก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์ณตรงนั้นมันเป็นยังไงด้วยอ่ะ